สวัสดีครับ แฟนๆอาชานะครับวันนี้ผมและทีมงานก็พาทุกท่านนะครับมาติดตามชมพรีวิวม้าแข่งชิงถ้วยพระราชทานดาร์บี้ปีนี้นะครับก่อนที่จะแข่งเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับผมก็พยายามพาแฟนๆอาชามาติดตามม้าทุกๆตัวที่จะเข้าแข่ง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับแล้วก็พลเอกวิทย์เทพหัสดินพร้อมคุณสุชัยนะครับพรชัยศักดิ์อุดมเจ้าของข้อกรีนพาวเวอร์คุณสุเนศบุรกสิกรเจ้าของข้อนพเก้าซึ่งปีนี้สนับสนุนนะครับเห็นความสำคัญนะครับอยากจะให้ยิ่งใหญ่นะครับสมกับปีนี้นะครับโดยมีน้องกิมิซุกนะครับเป็นพิธีกรภาคสนามแล้วก็น้องอาร์ตรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่แหละครับจะพาทุกท่าน
จะ พาไป
ไปชมนะครับมาทุกตัวเชิญเลยครับ
ครับแล้วแล้ววันนี้ผมจะพาไปชมมันเลยครับไปครับตามไปเลยครับ แล้วมาเรามาถึงกันกี่โมงนะพี่
โอ้ยมาถึงตั้งตีสามนั่นกว่าๆนะมานอนรอเนี่ย
มานอนรอมาซ้อมตอนนี้เช้าแล้วมาน่าจะเริ่มออกมากันแล้วนะ
เออ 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 นะครับเนี่ยชาวม้าเข้ามาซ้อมกัน
อืม เช้าวันศุกร์วันศุกร์นี่มันคือ
วันนี้วันศุกร์นะครับประมาณตอนนี้หกโมงกว่าๆแล้ว
เขาชอบมาสายกันเหรอ
ไม่เขาซ้อมบางบางข้อเขามาซ้อมเช้าเช้าสายสาย
พวกม้าซุ่มใช่ไหมพวกม้าซุ่ม
ไม่ไม่ไม่ซุ่มคือ
พวกม้าซุ่มไม่พวกม้าซุ่มจะซ้อม
มามืดนิดนึง
อ่าพวกที่เห็นสว่างสว่างนี่
มันคือมาซ้อมมามาคายเขาแล้วเช้า
อ่าคลาย
ถล่มแมวมองข้างบนว่ะ
คลายเครียด
อาจจะมีหนึ่งกลุ่มแมวมองไม่นั่นเทรนเนอร์ทั้งมีทั้งเทรนเนอร์แมวมอง
เออ นั่น
ชมรมเป็นชมรมเลยครับ
เป็นชมรมนะครับข้างบนที่มองยืนมองนั่นก็พวกเทรนเนอร์รุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็
อืม
พวกนักดูม้าซ้อมอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนบอกด้วยขนาดนี้อยู่ที่
ที่ ที่นี่ชื่อเต็มสนามกีฬาทหารจังหวัดนครราชสีมาหรือสนามโคราชเรียกสั้นๆง่ายๆนะครับเรายืนกันอยู่
อืม
ตรงกลางของสนามนอกก็ถือว่าเป็นสนามแข่งด้วยสนามซ้อมด้วยข้างในก็มีทั้งวงเล็กสองวงใช่ไหมน้อง
อืมใช่วงเล็กสองสองวงตรงอีกวงเป็นสาม
อ่า สองวง อ่านู่นอีกวง อ่า
แล้วเนี่ยครับเนี่ยวงใหญ่ คือสนามแข่งคือวงใหญ่
เวลา เวลาเขาเขาซ้อมยาวๆเขาจะไปวงวงใหญ่ใช่ไหม
วงใหญ่วงใหญ่
วงใหญ่
วันนี้ก็
นี่เจ้านี่คาถาชัยคาถาชัย
พาทุกท่านมา อ่า นี่น้องแบงค์น้องแบงค์
คาถาชัย
น้องแบงค์
นี่นี่อย่างนี้นี่เพชรสุพรรณเพชรสุพรรณนี่เพชรสุพรรณ
เพชรสุพรรณ
ดาวล่วงอีกคนหนึ่งเหรอ
ดาวลุงดาวลุง โลนผม เดี๋ยวเราตอนนี้คือเราต้องรอ มา ที่เขาจะมาซ้อมถ้วยเราจะมาเจาะจงถ่ายเฉพาะม้าที่ซ้อมถ้วยก่อน พวกม้าซ้อมธรรมดาเราจะปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อนครับ
ไม่ใช่เหยื่อ
ไม่ใช่เหยื่อมันไม่ใช่เหยื่อ นั่น
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
ปังปอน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 ผู้จัดการ ผมผู้จัดการผมผู้จัดการ ผมผู้จัดการ
นี่ม้าปังปอนผู้จัดการอยู่นี่
ผมผู้จัดการผมผู้จัดการ ตีสี่ห้าสิบสองก็จะตีห้าแล้ว ครับทีนี้เราก็มาดู ม้าดาร์บี้อีกตัวหนึ่งครับ จิรัญญา ครับเพจเมียสีแดง
อยู่กับพี่ได้แนะนำหน่อย
อยู่กันนี่นะคนเลี้ยงเลยคนเลี้ยงน้องชายผมเนี่ยไอ้นี่ชื่ออะไร
ชื่อโจ้ครับ
โจอ่าโจ เลี้ยงอะไรตอนนี้คืออะไรม้าอะไรบอก
อาจิรัญญาครับ
จิรัญญาอยู่ชั้นหนึ่งละ
ครับ
กี่วินละ
สามวินครับ
อืมมาเราที่วันนี้วิ่งจะมาวิ่งถ้วย
ครับ
ดาร์บี้เนี่ยความพร้อมเรา มั่นใจยัง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ปรับเปลี่ยนการทรงการซ้อมเป็นยังไงบ้างจากระยะสั้นระยะยาวแล้วตอนนี้
ก็ซ้อมหนักขึ้นครับ
ซ้อมหนักขึ้น
ครับ
ขึ้นมากกว่าเดิม
ครับผม
แล้วใครเป็นคนซ้อม
โชคสีนี้นะครับ
โชคศรีนินเหรอไอ้นี่ซ้อมมาตัวเล็กๆเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วแล้ววันแข่งเนี่ยใครจะเป็นผู้ขี่
ยังไม่ทราบครับเป็นเอกอนันต์ครับ
น่าจะเป็นเอกอนันต์ที่เขาเคยขี่ไว้ใช่ไหม
ครับ
อืม
ตอม
อ่ะคำถามเด็ด
ตอม
ความพร้อมเป็นไงบ้าง
ความพร้อมเป็นไงตอนนี้ความพร้อมตอนนี้
ดีมากครับ
ดีมากเลย
ครับ
ชนะแต่ละไฟก็สวยๆอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
อีกสิบเก้าตัวกลัวใครที่สุด
อืม ในเนี้ยสิบเก้าตัวนี่กลัวอะไรน่ากลัวที่สุด
ไม่กลัวสักตัวแล้วครับ
ไม่กลัวสักตัวเลยเป็นไงครับไม่กลัวสักตัวเลยน้องชายผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ม้า
ตอม
ม้าเราเนี่ยอายุน้อยที่สุดทำไม ต้องต้องแข่งในปีนี้
ของเขาอยากวิ่งครับ
เจ้าของอยากวิ่งอืมอ้าว
อยากวิ่งเพราะมันต้องมีเหตุผลว่าหนึ่งเงินรางวัลไหมหรือว่ามันเป็นศักดิ์ศรีถ้วยดาร์บี้
อยากมีม้าวิ่งถ้วยดาร์บี้นะครับ
อยากมีม้าวิ่งถ้วยดาร์บี้
ครับ
เออก็
มาหนูหนูหนู
จะหงุดหงิดหน่อยเปล่า <laughs> อยากจะเดินมึงจุงเดินไปก่อน
ยังไม่พอซ้อมเขาซ้อมมาแล้ว
ยังไม่พอเหรอ
ยังไม่
ซ้อมไม่ค่อยเหนื่อย
ซ้อมไม่ค่อยเหนื่อย
ยังไงเอา
ที่จะซ้อมวงนี้เขาไม่ค่อยเหนื่อย
เดินเดินโชว์หน่อย
อ่าเดินมาเดินเดินโชว์
อยากจะเดิน อยากเดิน
เป็น number สุดท้ายก็เลยมืดหน่อยวันนี้
ทำไมบอกน้ำหนักเจ็ดตันสิบสามอายุน้อย
อืม
ผมสมฤทธิ์เจ้าหน้าที่ครับมาเทรนเนอร์ม้าจิรัญญาครับ
โอ้ ก็มาตัวนี้ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งแต่อายุเขาน้อยมากนะ
ครับ
น้อยที่สุดอ่ะ
ครับ
เออมีความมั่นใจไหม ในถ้วยนี้
ก็มีบ้างเพราะว่ามัน อายุมันน้อยแล้วก็ ไอ ประสบการณ์เขายังน้อยก็ลองดูก็คือเป็นม้าต้นลองวัดดวงตรงเนี้ยซื้อลูกตีนต้นมันนะครับ
แล้วไอ้คู่ต่อสู้ที่เหลือเนี่ยทุกตัวเนี่ยมีตัวไหนน่ากลัวที่สุด
มันก็มียืนพื้นมีพวกตาลเงินเฟเรดี้
อ่าตาลเงินเฟเรดี้
แล้วก็ไอ้ แจ็คลำพาด
เจ๊ลำบาด
ครับนี่แหละสามตัวนี้เพราะเขาเคยวิ่งมา
ก็คือเก่งๆพวกสามตัวนี้อยู่
ครับครับ
แต่การฟิตซ้อมเราตอนนี้เป็นยังไง
ก็ดีครับถึงขั้นดีครับ
ดีแล้วกลัวเขาไหมถ้าซ้อมถึงตอนนี้แล้ว
ก็วัดใจกันครับ
วัดใจ
ครับ
ถ้ามาเรายืนได้ก็
โอเคครับ
โอเคเลย
ครับ
วิธีการฟิตซ้อมสำหรับถ้วยเนี้ย ครั้งเนี้ยเรามีการวางแผนเตรียมการอย่างไรบ้าง
ก็ตั้งแต่วิ่งกรุงเทพมาก็มามายืดที่โคราช
ครับผม
ชนะวินหนึ่งยี่สิบก็เตรียมตัวมาดีครับ
ครับผม เตรียมตัวมาดี
ครับ
เอ่อแล้ว คาดว่าหรือว่าเราจองผู้ขี่คนไหนไว้หรือยังบ้าง
ก็มีเอกอนันต์กับพลังชัยสองคนนี้ครับครับ
พลังชัยเลือกไว้สองคน
ครับเพราะเป็นเด็กเนี้ยครับ
อ่า
ก็คือจะเขามีประสบการณ์จ็อกกี้สองคนนี้มีประสบการณ์การขี่
ครับ ครับ
ที่ดีม้าเนี่ยเราต้องซ้อมมากกว่าเดิม จากปกติมากไหม
มาอัด มากครับอัดอัดกำลังเลยครับ
แบบไหนครับซ้อมยังไง
อัดอัดอัดแบบไหน
แบบวงใหญ่อย่างเดียวสามหนึ่ง
วงใหญ่สามหนึ่ง
ครับ
อ๋อครับสามหนึ่ง
สามหนึ่ง ก็คือทอดสาม
เขาไปสามรอบ
ครับ
แล้วก็วิ่ง
แล้วก็ canter อีกรอบ
ครับเพราะเป็นมา
รอบ
ใช่
ต้นลองอัดอัดกำลังอย่างเดียวพอแล้ว
ใช่เพราะเขามาเป็น speed speed แรกดี
ครับ
นอกจากการการการซ้อมเพิ่มขึ้นนี้ได้เพิ่มตรงไหนบ้างพี่
มาต้น
ต้นเดิน
อ๋อจะเดินบ่อยขึ้นยาวขึ้น
เพิ่ม เพิ่มระยะการเดินให้เวลาให้มากขึ้น
เดิน เป็นเป็น ชั่วโมงกว่า
เออพี่ทำไมต้องมาแต่เช้าอย่างนี้เลย
มัน มันได้แบบ
คือม้ามันจะน้อยอยู่
ส สะดวกครับ
ม้ามันน้อยอยู่
สะดวกเสร็จเร็ว
ไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้ามาสายเนี่ย
รถมันเยอะรถมันเยอะแถวนี้
รถมันเยอะแล้วก็ม้าจะเดินกันเยอะมาก
มันก็เป็นมาต้นก็เราอยู่ที่ วาสนากระโชกอะ
อืมวัฒนากโชค
ครับ
แต่แต่คิดว่าได้แข่งนี่ เฉพาะได้แข่งนี่ก็ถือว่า
ใช่
มีโอ้โหเหมือนวาสนาไปไปหนึ่งแล้ว
ครับ
คือได้แข่ง
ผมว่านอกจากวาสนาคือน้ำหนักเลยนะ
ใช่
ครับ
แล้วหนึ่ง
น้ำหนักเลยนะ
ไหนจะ train ม้ามาวิ่งดาร์บี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะมา train ม้าแข่งดาร์บี้ได้
ครับ
คือตอนนี้เราเป็นหนึ่งในสิบหกตัวเนี่ยได้แข่งแน่นอนแล้ว
ครับ
อ่า
เพราะตอนนี้มัน
ตัวอื่นยังไม่รู้ว่า
ยังไม่รู้ใครเป็นอะไรยังไม่รู้
ครับครับ
คือต้อง
ถึงวัน
มันใกล้วันใกล้วันในที
มาดูอีก
ได้วันอีกทีหนึ่ง
เพราะ
เพราะเหลืออีกสองอาทิตย์สุดท้าย
อ่าสองอาทิตย์สุดท้าย
เพราะม้าในความสมบูรณ์มาถึงจะถึงวันถ้วยเนี่ยมันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อะไรอะไรเกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น นิดเดียวก็เป็นได้
ใช่
ช่วงนี้ก็ถึงต้องถนอมม้าไว้ตลอดคบประงมให้ดีที่สุด
ครับ ครับ
เพื่อจะให้ถึงสนามเพื่อไปพิชิตชัยถ้วยดาร์บี้ในปีห้าสิบแปดนี้ให้ได้
ครับครับ
ก็
อ่า
ก็ก็ขอฝากไว้ขอให้โชคดีก็แล้วกันว่ามาฝากไว้อีกตัวนึง
อ่า อ่า
มะจิรัญญา
จิรัญญา
ครับอย่าลืมนะครับคอกลุ่ง
เป็นม้าอายุน้อยที่สุดนะครับเป็นม้าอายุ
ครับคอกลุ่งสุภกิจ
อ่ารุ่งสุภกิจ
ช่วยกันเชียร์ด้วย
ช่วยกันเชียร์
ครับก็ให้แฟนอาชาเข้ามาดูกันเยอะๆแล้วก็แล้วกัน
ยังไงก็โดดไปอยู่กลุ่มหน้าแน่นอน
อ่าอ่า
<laughs> แพ้ชนะก็ขึ้นอยู่กับที่เทรนเนอร์ได้บอกนะครับ
ใช่
ครับ
ก็วันนี้เรามาสบายๆกันนะครับในบรรยากาศเช้าๆที่สนามซ้อมม้าโคราชนะครับนี่เทรนเนอร์นะครับตัวจริงเสียงจริงเป็นม้าที่อายุน้อยแล้วก็สถิติแข่งนะครับไม่กี่ครั้งแต่ชนะติดติดกันมาสาม win เลยใช่ไหมครับใช่ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม